สวัสดีครับ YouTube และก็ผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OPZ TV อีกแล้วนะครับและถ้าผู้ชมได้เห็นหน้าผมก็คงจะเข้ากันสู่ช่วงไอ้บูมเล่าเรื่องกันอีกแล้วนะครับแล้วก็วันนี้นี่จะมาพูดเกี่ยวกับไม่ใช่เป็นเรื่องความรักไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าจะมาพูดเกี่ยวกับชื่อของผมเองนะครับและทุกคนก็เอ่อไม่รู้ว่าทราบกันหรือยังแต่ว่าน่าจะมีหลายคนรู้กันแล้วว่าชื่อจริงของผมคือทักษิณทักษิณชัยเสนแล้วก็เกิดที่ภาคใต้จริงๆแล้วคำว่าทักษิณเนี่ยมันคืออะไรทักษิณเนี่ยมันคือคำว่าขวาทิศใต้คือคำแปลของมันแต่ในสมัยก่อนน่ะคุณก็รู้ครับเกิดอะไรขึ้นครับพลตำรวจเอกทักษิณชินวัตรถูกขับไล่ออกจากประเทศไทยใช่ไหมแน่นอนครับภาคใต้จำนวนมากเนี่ยนะครับนะภาคใต้จำนวนมากส่วนมากเลยนะผมผมขอพูดว่าส่วนมากนะเพราะว่าบางส่วนก็อาจจะแบบว่าไม่เห็นด้วยนะส่วนมากเนี่ยเขาไม่ชอบทักษิณกันครับอันนี้นี่รู้กันอยู่แล้วเสื้อเหลืองเสื้อแดงพวกกูรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมเออแล้วกูที่ชื่อว่าทักษิณไอ้เหี้ยชื่อแม่งเหมือนแบบโคตรคำสาปไอ้สัตว์คือเหมือนกูมีชีวิตที่คำสาปมากๆนะอยู่ที่เนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าชีวิตของผมนะครับเวลาใช้ชื่อนี้และอยู่ผิดที่ผิดทางผิดจังหวัดผิดเวลาเนี่ยเป็นยังไงก็อย่างที่บอกทุกคนนะครับว่าผมเกิดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนะพื้นเพผมเป็นคนสุราษฎร์เลยผมเกิดและเติบโตที่นี่เรียกได้ว่าเป็นบ้านเกิดของผมเลยแต่ว่าไม่รู้คิดยังไงเว้ยไม่รู้พ่อกับแม่คิดยังไงตั้งชื่อผมว่าทักษิณเว้ยซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเอออาจจะไปวัดทิศใต้แหละแต่ว่าพ่อผมเคยบอกว่าเออพ่อชอบทักษิณก็เลยตั้งชื่อให้ผมว่าทักษิณนะครับและชอบชอบเออนายกทักษิณก็ไม่รู้ว่าเรื่องไหนเรื่องจริงหรือว่าอะไรกันแน่นะแต่กูว่าน่าจะชอบนายกทักษิณแล้วก็ตั้งชื่อกูว่าทักษิณแน่นอนเลยนะครับแล้วผมก็เลยมีชื่อจริงที่ว่าทักษิณเยเสนซึ่งไอชื่อตรงนี้เนี่ยผมถูกล้อมาตั้งแต่เออเรียกได้ว่าตั้งแต่ช่วงประถมเลยก็ว่าได้เพราะว่าช่วงตอนนั้นน่ะผมจำได้ว่าทักษิณเนี่ยเออเหมือนมีประเด็นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการเมืองแล้วก็ถูกขับไล่ออกจากประเทศใช่ไหมเออแล้วก็มีชอบมีคำขวัญด้วยแปะอยู่ในโรงเรียนทักษิณออกไปเอาประเทศไทยคืนมาเออไอ้เหี้ยคุณต้องเข้าใจว่าเด็กในยุคนั้นน่ะทุกคนเอ่อต่างถูกพ่อแม่บอกว่าทักษิณมันไม่ดีทักษิณอย่างนู้นอย่างนี้ทักษิณมันนั่นนี่นั่นแล้วกูชื่อทักษิณเว้ยทีเนี้ยครับมันเป็นเรื่องเลยครับตั้งแต่ตอนนั้นมันเป็นมันเกิดขึ้นมาเหมือนผมแม่งเป็นคำสาปเลยคือแบบไอ้เหี้ยชอบมีครูคนหนึ่งเว้ยคือคุณต้องเข้าใจนะโรงเรียนของผมมันเป็นโรงเรียนเอกชนเว้ย และครูบางคนเนี่ยแบบมันมันไม่ได้คัดเลือกเข้ามามันไม่ได้อยากจะเป็นครูจริงๆอะมึงแค่เข้าใจว่าแค่มาสอนนักเรียนเพื่อหาเงินอะไรประมาณนั้นนะแม่งจะชอบมันแบบเป็นเหี้ยอะไรกับชื่อกูอะบอกไอ้เหี้ยเวลาเวลาขานชื่อทุกคนนะเออเขาจะเรียกเออเด็กหญิงสุปริยามาไหมเด็กหญิงคนนั้นมาไหมเด็กหญิงคนนี้มาไหมพอถึงคราวกูแม่งเรียกอะไรรู้ไหมไอ้นายกขี้โกงมาไหมโอ้โหไอ้สัตว์เรียกกูไอ้นายกขี้โกงไอ้เหี้ยกูไม่ได้โกงกูกูแค่ชื่อทักษิณกูชื่อบูมไอสัตว์กูชื่อบูมที่ชื่อว่าทักษิณแปลว่าภาคใต้ไอ้เหี้ยแต่แม่งกลับเหมารวมกูว่าไอ้เหี้ยกูเป็นนายกที่โกงไอ้เหี้ยเหมือนแบบไอ้เหี้ยในยุคนั้นมันเหมือนโดนล้างสมองยังไงก็ไม่รู้ว่าเออถ้ามีลูกหลานตั้งชื่อว่าทักษิณนี่คือแบบอัปมงคลเลยในยุคนั้นนะเออซึ่งกูไงไอ้เหี้ยกูไงกูเกิดในจุดที่ขอโทษนะขอโทษนะทุกคนทุกคนที่คิดแยกแยะได้ก็คงจะรู้นะไอ้เหี้ยกูเกิดในภาคที่แม่งสลิ่มเยอะที่สุดในประเทศไทยมึงเข้าใจใช่ไหมความเหี้ยที่สุดคือเหี้ยอะไรรู้ไหม ตอนที่ผมเรียนโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีอ่ะคุณรู้ไหมผมผมจับฉลากเข้าไปเว้ยผมจับฉลากเข้าไปทุกทุกคนตอนนั้นมันจับฉลากเข้าไปกันหมดเลยไอ้เหี้ยแล้วตอนที่แบบคัดเลือกห้องกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะกูได้นั่งกับเพื่อนกูเว้ยมันจะมีโต๊ะเป็นแบบสามโต๊ะเว้ยสามโต๊ะเออนั่งนั่งกันแถวละสามคนเว้ย เพื่อนกูไอ้หนึ่งนะไอ้หนึ่งคงจะเล่าให้ฟังแล้วในในใน part ที่แล้วนะไอ้หนึ่งอีกคนนึงแม่งเสือกชื่ออะไรรู้ไหม แม่งเสือกชื่ออภิสิทธิ์ไอ้เหี้ย แม่งชื่ออภิสิทธิ์เว้ยอภิสิทธิ์กับทักษิณนั่งด้วยกัน เรียนอยู่ในโรงเรียนภาคใต้มึงไม่ต้องบอกเลยเหี้ยว่าใครแม่งจะโดนแซวเยอะที่สุดไอ้สัสมึงไปอยู่ห้องอื่นก็ได้ทำไมต้องไปอยู่ห้องกูแล้วชื่อว่าอภิสิทธิ์วะเหี้ยกูแม่งชื่อทักษิณมึงชื่ออภิสิทธิ์นั่งข้างกูและประเด็นคือ ไอ้อภิสิทธิ์เนี่ยเพื่อนผมคนนี้ชื่อไอ้อัดเว้ยตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนในเฟซกันอยู่ไอ้อัดอะแม่งเป็นคนที่แบบขยันส่งงาน friendly ตั้งใจเรียนครูชอบเพื่อนฝูงชอบส่วนกูขี้เกียจไม่ส่งงานอาจารย์แม่งตีทุกวันชอบเป็นศัตรูคนในห้องผู้หญิงแม่งก็ไม่ค่อยชอบไอ้เหี้ยมีไอ้เหี้ยหนึ่งวิบวิบอยู่กับกูโอ้โหชีวิตแม่งเหมือนแบบเหมือนเรื่องตลกไอ้เหี้ยเหมือนแบบเหมือนนักเรียนโรงเรียนญี่ปุ่นถูกแกล้งกันแต่เหี้ยกว่านั้นนะเพราะว่ามึงชื่อว่าทักษิณไงสัตว์คือแม่งเดินไปที่ไหนแบบมันจะชอบมีสายตาแบบมึงเข้าใจใช่ไหมเวลาเวลาเด็กนักเรียนอะมอต้นอะเวลาไปอยู่ในโรงเรียนอะแล้ววันแรกๆอะช่วงประมาณช่วงเทอมแรกๆอะเขาจะไม่พูดชื่อเล่นกันเว้ยเหมือนเหมือนตอนผมเรียกเพื่อนอะเออสิทธิพรสิทธิพรสิทธิพรไปไหนสิทธิพรไปไหนเพื่อนผมไอ้หนึ่งชื่อสิทธิพรเว้ยอภิสิทธิ์มีการบ้านเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนน่ะอ่านชื่อตรงใต้ป้ายอกกูทักษิณชัยเสนเอ่อ ทักษิณชื่อเล่นชื่ออะไรเหรอ ไอ้เหี้ยคือแบบถามชื่อเล่นกูก่อนอ่ะเพราะไม่อยากจะพูดว่าทักษิณทำการบ้านมาหรือยังทุกคนไม่อยากเรียกกูว่าทักษิณเว้ยเหี้ยเฮ้ยที่คนอื่นมึงยังเรียกได้เลยที่กูไม่เรียกชื่อจริงกูไอ้สัตว์เออทุกคนกลับเรียกกูว่าไอ้บูมซะงั้นเว้ยแทนที่จะเป็นไอ้ทักษิณเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ใช่มีแค่นั้นเว้ยไอ้เหี้ยคือในโรงเรียนเมืองอ่ะจะมีครูอยู่คนนึงเว้ยชื่อครูอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้นะวะผมผมจำชื่อแกไม่ได้แล้วแกจะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษด้วยและแกก็เป็นผู้ชายในตอนนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าหน้าตาแกแม่งเหมือนเหมือนโรนัลด์สเปียร์ไอ้เหี้ยใน Band of Brothers คือแบบหน้าเออประมาณเนี้ยประมาณทรงๆเนี้ยและแกแม่งเป็นคนที่โคตรดุเลยเว้ยแกจะชอบเข้ามาในห้องเรียนเว้ยพร้อมกับเออแฟ้มหนังสือของแกนะแฟ้มงานแฟ้มเอาไว้สอนน่ะแล้วก็จะมีอาวุธลับของแกคือไม้หวายแบบยาวมากอ่ะแม่งยาวยาวกว่าแขนอีกอ่ะไอ้เหี้ยถูกเหลามาเป็นอย่างดีแข็งมากมีความเรียวแข็งและยืดหยุ่นเว้ยเออไอ้เหี้ยคือเหมาะกับการฆ่าฆ่าทักษิณอย่างกูมากเลยเพราะแฟนคลับแกคือกูเองไอ้สัตว์กูเนี่ยประจำเลยคือไม่ไม่รอดพ้นเงื้อมือแกตลอดเลยไอ้เหี้ยเพราะเพราะคนคุณก็รู้อยู่ผมเป็นคนขี้เกียจส่งงานด้วยกูรู้ทั้งรู้ว่าแกตีเจ็บเว้ยแต่กูก็ยังแบบ ยังกวนตีนไม่ส่งงานอะไร <laughs> มึงเข้าใจไหมคือกูเป็นเหี้ยอะไรกับกูอะตอนนั้นคือคือผมเป็นคนที่แบบว่าถ้าผมไม่เข้าใจ เอ่อไม่เข้าใจเบื่อไม่อยากเรียนผมจะไม่ส่งงานเลยเว้ยเออผมจะไม่ส่งงานเลยแต่ถ้าวิชาไหนผมชอบผมแม่งจะโคตรขยันเลยผมแม่งจะแบบได้เกรดสี่เลยเว้ยเออผมผมจะโคตรขยันเลยแต่ถ้าวิไหนไม่วิชาไหนไม่ชอบผมเททิ้งเลยกูจำได้ว่าเรียนกับแกแค่มหนึ่งเว้ยมหนึ่งหนึ่งปีกูโดนแม่งแทบทุกวันเลยเหี้ยกูแบบโดนตีโดนเรียกไปตีตีอยู่นะตีจนกูแบบรู้สึกว่าแบบชีวิตมันไม่เจ็บปวดกับไม้เรียวของแกอีกแล้วก็แค่เดินไปเกรงตูดปุ๊บโอ้โหรู้เลยว่า hit point ตรงนี้จะเป็นยังไงแล้วก็หันไปดูนักเรียนทุกคนคือนักเรียนทุกคนแม่งกลัวแกมากเว้ยในโรงเรียนเนี่ยนะผมน่าจะเป็นคนที่ถูกตีเยอะที่สุดในโรงเรียนนี่แหละมั้งผมโดนตีแทบทุกวิชาเลยเว้ยเอ่อการลงโทษทุกรูปแบบของอาจารย์ทั้งให้กินบอระเพ็ดทั้งให้กินฟ้าทลายโจรโดนวิ่งรอบสนามโดนไปขัดส้วมโดนวิ่งขึ้นลงบันไดโดนไปกระต่ายขาเดียวโดนลุกนั่งโดนตีโดนฟาดโดนเรียกผู้ปกครองโดนทุกอย่างคือกูโดนหมดเลยกูเหมาเลยกูโคตรคุ้มเลยเฮียเลงโดนเลยนี่กูคุ้มสัตว์อะไอ้เฮียกูแบบบุฟเฟ่การลงโทษกูแม่งเหมาหมดเลยก็ทำให้ผมอะเป็นคนที่เออเริ่มก้าวร้าวแล้วก็แบบผมไม่ค่อยฟังอาจารย์เว้ยผมไม่ค่อยฟังอาจารย์เพราะว่าก็ยังไงอะก็กูไม่ฟังมึงสุดท้ายมึงก็ตีให้กูอย่างเดียวเออนะมันมันมันก็มันมันก็ส่งผลทำให้ผมเป็นคนก้าวร้าวด้วยด้วยส่วนหนึ่งนะครับและความรุนแรงนะและก็บวกกับชื่อของผมผมอะแทบจะเป็นคนที่ไวประสาทไวมากๆเลยถ้าใครเรียกชื่อจริงผมเว้ยเพราะว่าในสมัยก่อนอะเวลาครูจะลงโทษผมอะเขาจะเรียกว่าไอ้ทักษิณโอ้โหกูแบบหันพรวดมาแล้วโดนแล้วกูโดนแล้วไอ้ทักษิณไม่ส่งงานอีกแล้วทักษิณนายทักษิณไอ้ทักษิณทักษิณโอ้โหนี่คือแบบไอ้เหี้ยเสียงเขาว่าทักษิณทักษิณนี่มันอยู่ในหัวกูมาเป็นปีๆเว้ยไอ้เหี้ยเออการลงโทษอะไรแบบมันต้องเริ่มด้วยทักษิณออกมานี่ทักษิณทำไมไม่ส่งงาน ทักษิณเธอมาโดนตีเดี๋ยวนี้เลยทักษิณลุกนั่งทักษิณไปหน้าห้องทักษิณอย่างงู้นทักษิณอย่างนี้ทักษิณอย่างนั้นไอ้เหี้ยไอ้ทักษิณกูไอ้เหี้ยแบบประสาทสัมผัสเร็วมากใครเรียกทักษิณพวกกูหันเลยคือแบบเคยนอนฝันร้ายด้วยเคยนอนฝันร้ายว่าอาจารย์เรียกว่าทักษิณนะไอ้เหี้ยมันเหมือนเป็นปมในใจไอ้เหี้ยเออมันมันเหมือนแบบคือทำไมว่าไอ้เหี้ยแค่กูชื่อทักษิณไอ้เหี้ยถ้ากูเป็นคนธรรมดาอย่างเช่นเออกูอาจจะชื่อว่าอภิวิทย์อภิวัตอภิสตีนอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่อภิสิทธิ์อ่ะเออหรืออาจจะเป็นไอ้เหี้ยสมมติกูชื่อว่าอะไรดีนะปราโมทอย่างงี้ก็ได้อ่ะนายปราโมทไอ้เหี้ยกูอาจจะไม่แบบเจ็บปวดแล้วก็มีปมฝังใจขนาดนี้ก็ได้นะเว้ยเพราะแค่แบบเออทุกคนอาจจะแบบเออชื่อกูแบบว่าไม่ไม่ค่อยโดดเด่นอ่ะแต่กูชื่อว่าทักษิณไงไอ้เหี้ยมันก็เลยโดดเด่นไงสัตว์และยิ่งตอนผมไปทำบัตรประชาชนครั้งแรกอ่ะผมก็ไปครับบัตรประชาชนต้องไปที่ไหนไปเทศบาลสุราษฎร์ธานีครับนี่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีไม่ว่าคุณจะเอออยากจะทำบัตรประชาชนหรืออะไรก็คือต้องมาที่นี่นะมาที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ซึ่งแน่นอนครับอายุสิบห้าปีนะครับก็ต้องไปทำบัตรประชาชนครั้งแรกคุณรู้ไหมตอนจะเข้าไปทำบัตรประชาชนอ่ะเขาจะให้คุณกรอกชื่อเว้ยให้คุณกรอกชื่อว่าคุณชื่ออะไรเออเพื่อที่จะทำบัตรประชาชนเว้ยแม่ผมก็เอาสูติบัตรเอาอะไรไปแล้วก็ไปให้กรอกชื่อครั้งแรกที่กรอกชื่อพนักงานถามผมน้องทำไมตั้งชื่ออย่างนี้คือแบบเขาไม่ก็ไม่ได้ถามอะไรต่อแต่เขาถามว่าทำไมตั้งชื่ออย่างนี้แล้วก็ทำหน้าแบบแหม่งๆเว้ยทำหน้าแหม่งๆว่าทำไมตั้งชื่ออย่างนี้กูก็บอก ไม่รู้อะครับแม่ตั้งให้ คือคือถามทำไมอ่ะคือมึงจะถามทำไมว่ากูตั้งชื่ออย่างนี้และแบบพอเขาประกาศเรียกชื่อกูอ่ะในเทศบาลอ่ะว่านายทักษิณชัยเสนมาถ่ายรูปบัตรประชาชนด้วยทุกคนแม่งข้างในนั้นหันมาหากูดังพรึบว่าใครแม่งตั้งชื่อว่าทักษิณกูลุกขึ้นไปสายตาทุกคนแม่งมองกูแบบไอ้เหี้ยมึงต้องเข้าใจว่าเทศบาลน่ะคนแม่งโคตรเยอะเลยว่าเยอะมากเลยในห้องนั้นนะคือแบบแม่งมีเป็นแบบไม่รู้กี่ร้อยคนไปที่เขานั่งเก้าอี้อยู่ทุกคนแม่งหันมาหากูกันหมด เหมือนกูเป็นตัวประหลาดเลยแค่ชื่อว่าทักษิณเนี่ยนะมันก็เลยทำแบบให้แบบผมว่าผมแม่งโคตรจะไม่มีความมั่นใจเลยเว้ยในตอนนั้นนะผมแบบโคตรไร้ความมั่นใจเลยเหี้ยกับชื่อตัวเองผมโคตรกลัวชื่อตัวเองเลยคุณเชื่อไหมแบบเวลาไปไปที่ไหนอะผมไม่กล้าบอกชื่อจริงผมเว้ยเพราะผมเพราะกูชื่อทักษิณไงเออกูโดนมาเยอะแล้วไงไอ้เหี้ยทุกคนแม่งต่างเรียกกูว่าไอ้ทักษิณไอ้เหี้ยทั้งนั้นที่กูกูไม่ใช่ทักษิณกูไม่ใช่นายกทักษิณที่พวกมึงคิดกันท่าหน่อยกูแค่เป็นทักษิณที่แปลว่าทิศใต้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแต่มึงแบบมึงทำเหมือนกับกูเป็นเรื่องที่แปลกอะไรประมาณนั้นนะเออมันชื่อกูคือคำสาปเลยแล้วมึงคิดดูตอนที่กูเรียนน่ะที่กูเรียนน่ะกูนั่งกับอภิสิทธิ์ใช่ไหมเออกูจะโดนเปรียบเทียบกับอภิสิทธิ์เสมอทักษิณทำไมไม่ส่งงานอ่ะเธอดูอภิสิทธิ์บ้างดิเห็นไหมเนี่ยเธอดูอภิสิทธิ์บ้างอ่ะอย่าทำตัวเหมือนนายกทักษิณได้ไหมเธออ้าวอย่าทำตัวเหมือนนายกทักษิณไอ้เหี้ยนายกทักษิณเขาฉลาดเว้ยเขาจบปริญญาไอ้เหี้ยเขาเป็นด็อกเตอร์ไอ้สัตว์เขามีธุรกิจเขารวยไม่เหมือนกูอย่าเอากูไปเทียบสิแล้วเกี่ยวอะไรกับนายกทักษิณเราไอ้สัตว์พูดตรงๆนะ ผมเกิดที่เนี่ย ผมเกิดที่นี่ผมภูมิใจแค่ไม่กี่เรื่องเว้ย นอกนั้นผมโคตรเกลียดเลยเว้ย ผมเกลียดบ้านเกิดตัวเองมากเลยเว้ยคุณรู้ป่ะไอ้อันนี้คือเรื่องแบบเรื่องเรื่องจริงเลยแม่งอย่าหาว่าดราม่าอะไรเหี้ยแต่แบบกูไม่โคตรเกลียดเลยเว้ยเพราะแบบไอ้เหี้ย คนในพื้นที่แบบคนรอบๆตัวแม่งทำกับกูอย่างเงี้ยเออมันมันมันแบบมันทำกับกูอย่างแค่เรื่องชื่อกูไอ้เหี้ยคือมึงบ้ากันไปแล้วคือแม่งแบบแม่งเป็นอะไรกับกูเป็นอะไรกับชื่อทักษิณวะเออพูดไปแม่งก็โมโหเป่าเลยก็ฝากบอกด้วยนะใครที่ยังบูลลี่เพื่อนที่มีชื่อที่เหมือนกับใครก็ตามแต่นะที่ที่มันไม่ดีเนี่ยที่ตัวอย่างมันไม่ดีเนี่ยนะครับก็อย่าไปว่าเขานะฮะ มันจะทำให้เขากลายเป็นปมนะครับแต่ของผมนี่ซวยหน่อยนะครับเกิดใน สถานที่ที่แบบแม่งรอบ enemy เลยรอบศัตรูเลยเฮียอยู่ในแดนศัตรูเลยเหมือนเป็นเฉลยเลยเฮียตอนนั้นชื่อกูนะครับก็ฝากบอกเอาไว้นะครับอย่าไปบูลลี่ชื่อเขานะครับมันจะกลายเป็นปมซะเปล่าๆนะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับมาพูดมาบ่นกันให้ฟังนะครับชื่อทักษิณในภาคใต้เนี่ยมันคำสาปขนาดไหนนั่นแหละฮะไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับนะขอโทษด้วยนะครับที่บางทีอาจจะมีการใช้อารมณ์บ้างนะครับเพราะว่ามันเวลามัน คิดขึ้นมาแล้วมันขึ้นนะฮะมันขึ้น <laughs> มันขึ้นจริงๆนะครับโอเคนะครับไม่มีอะไรแล้วขอบคุณทุกคนที่มารับชมมากๆครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม